สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำถั่วใส่หมูสามชั้นนะคะ แบบโบราณดั้งเดิมของบ้านเรานะคะ เครื่องปรุงที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็มีพริกสดนะคะ กระเทียมสดค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นหั่นชิ้นขนาดพอคำนะคะ แล้วก็ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวก็หั่นนะคะ เป็นท่อนๆนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมมะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาลด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือด ก็เอาหมูที่หั่นเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ลวกพอสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตำพริกกระเทียมไปเลยค่ะ ตำเลยให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ก็ตำให้พอแตกนะคะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ กระเด็นด้วยนะคะ ถ้ากระเด็นแล้วจะอร่อยนะคะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยจ้า ตำให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่เราลวกไว้ค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกทีนึง เสร็จแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ตำให้เข้าแหลกเลยนะคะ แหลกพอแตกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาตักใส่จานกันเลยนะคะ แล้วก็ลองชิมกันได้เลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะเสร็จแล้วจ้า เราก็จะกินกับขนมจีนแล้วก็มาม่าลวกนะคะ ก็จะอร่อยมากๆนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปของทางช่องเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ